ล่าสุดทาง เอช เอ็ม หรือว่า Honda Indonesia นะครับ ได้ทำการเปิดตัว SuperCub หนึ่งสองห้า เวอร์ชัน สองพันยี่สิบสี่ รถมอเตอร์ไซค์ทรงคลาสสิกระดับพรีเมียมอย่างเป็นทางการครับ โดยตัวรถจะมาพร้อมกับสีสันใหม่ที่จะทำให้ดูความย้อนยุคและมีความเป็นต้นฉบับมากยิ่งขึ้นนั่นเอง สีสันใหม่ครับจะมาพร้อมกับสีเทาอ่อนแดงแล้วก็เทาเข้มนะครับ ผสมผสานกับเบาะสีน้ำตาล แล้วก็ยังมีโลโก้ Honda กับชื่อรุ่น ซี หนึ่งสองห้า ที่เป็นสีแดงอันเป็นเอกลักษณ์อีกด้วยทำให้ภาพรวมของงานออกแบบตัวรถรุ่นนี้นั้นดูมีความพิเศษมากยิ่งขึ้นไปอีก เครื่องยนต์ครับจะมาในพิกัด หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ซีซี หัวฉีด single overhead camshaft สี่เกียร์ ระบายความร้อนด้วยอากาศครับ สอง วาล์ว ให้ความประหยัดน้ำมันในการขับขี่เอามากๆครับรุ่นนี้ ทางด้านการออกแบบครับจะมาพร้อมกับไฟหน้าทรงกลมถ้อยเสียบแบบยาวเบาะนั่งแบบเดี่ยวอุปกรณ์ป้องกันขาบังโคลนหลังโลหะ ซึ่งทั้งหมดนี้จะใช้วัสดุเกรดดีในการผลิตนะครับ ส่วนประเทศไทยเรานั้นเนี่ยก็จะมีการจำหน่ายรุ่นนี้อยู่ที่ Clubhouse เช่นกัน แต่ว่าจะมีสีสันบางจุดของตัวรถที่แตกต่างกันออกไปครับ